นี่คือผัดกระเพราในฝันนะครับกระเพราในอุดมคติข้าวกระเพราร้านเขียงเนี่ยผมว่ารสชาติของกระเพราแท้เลยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านเขียงสาขาอ่อนนุชนะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงเคยเห็นผ่านตาร้านเขียงกันมาบ้างแล้วนะฮะเป็นร้านอาหารตามสั่งแนวสตรีทฟู้ดเมนูมีเยอะมากข้าวผัดกระเพราข้าวหมูกระเทียมผัดซีอิ๊วสุกี้แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับเวลานึกอยากกินผัดกระเพราง่ายๆอร่อยๆเนี่ยก็มักจะมาฝากท้องที่นี่แหละครับและล่าสุดนะครับเขาออกกระเพราพันธุ์ใหม่นะครับ mix รวมวัตถุดิบจีนและญี่ปุ่น ทั้งจีนที่มีวัตถุดิบทั้งเต้าหู้ไข่เยี่ยวม้านะครับและสไตล์ญี่ปุ่นที่เอาไก่คาราเกะมาใช้ครับนำมาผัดกระเพราแบบไทยๆรสชาติจัดจ้านเหมือนเดิมน่าลองมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเป็นกระเพราไก่คาราเกะครับเป็นกระเพราที่มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นก่อนอื่นต้องเอาไก่คาราเกะลงไปทอดให้เหลืองกรอบเลยนะฮะทุกออเดอร์จะทอดใหม่ทำใหม่นี่แหละครับหัวใจสำคัญเลยทอดเสร็จแล้วก็พักไว้ครับมาดูการทำผัดกระเพรากันวันนี้มีเคล็ดลับมาบอกกันด้วยผัดกระเพราทำยังไงให้อร่อยมาดูร้านเขียงเขาทำนะครับกระทะร้อนใส่น้ำมันให้เคลือบกระทะแล้วก็เทน้ำมันออกนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันใหม่อันนี้คือเทคนิคของจีนนะครับทำให้อาหารไม่ติดกระทะแม่บ้านลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูได้นะครับพริกผัดกะเพราก็จะมีกระเทียมพริกสดแล้วก็พริกแห้งครับผัดให้3อย่างนี้มันหอมก่อนเลยนะฮะแล้วก็ตามด้วยหมูสับผัดให้หอมไปกับพริกกระเทียมเลยเห็นไหมครับผัดไปแบบนี้ยังไงก็ไม่ติดกระทะนะครับเทคนิคแบบนี้นะครับภัตตาคารร้านอาหารเขาก็ใช้กันนะฮะพอหมูสุกแล้วก็ใส่ไก่ทอดลงไปแล้วก็ปรุงรสแล้วก็ที่เขาใส่นั้นเป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำหน่อยนึงเครื่องปรุงก็มีแค่นี้เลยครับอร่อยแล้วนะครับผัดให้เข้ากันอีกทีนึงสังเกตดูนะฮะเขาจะไม่ใส่น้ำเลยเพราะว่าสูตรนี้จะเป็นกะเพราแบบแห้งๆครับผัดคั่วให้แห้งหอมๆแบบนี้เลยใส่กะเพราลงไปเร่งไฟนะครับเคล็ดลับอยู่ตรงนี้เลยเพราะว่าจะทำให้กะเพราไม่ดำแล้วก็ทำให้หอมขึ้นคั่วให้มันหอมให้แห้งอีกทีนึงเสร็จเรียบร้อยแล้วละครับนี่แหละฮะวิธีการผัดของเขาเหตุผลที่เวลาเราปีนผัดกะเพราข้างนอกแล้วมันอร่อยกว่าเราผัดกินเองนะครับเขาผัดกันแบบนี้เลยโรยกะเพรากรอบปิดท้ายด้วยอีกทีนึงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวกะเพราไก่คาราเกะนะครับเป็นกระเพราแบบไทยแต่มีวัตถุดิบคือไก่คาราเกะที่เป็นสัญชาติญี่ปุ่นเป็นเมนูฟิวชั่นนิดๆนะฮะเวลาเสิร์ฟเนี่ยก็สไตล์ร้านเขียงเขาจะเสิร์ฟในเมนูหม้อหัวจับแบบนี้นะครับหม้อนี้ราคา120 บาทคือข้าวกะเพราที่เนี่ยอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยรสชาติกะเพราที่หลายคนถูกใจนะครับมันจะกลมกล่อมแล้วก็ไม่หวานนำเผ็ดกำลังดีแล้วก็หอมพริกแห้งหอมกระเพรานะครับและแน่นอนมีกลิ่นหอมกระทะด้วยไม่ใช่ผัดกะเพราไก่ทอดธรรมดานะครับไก่คาราเกะมันก็จะมีรสชาติและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะครับมันจะหอมโชยุนิดๆขิงหน่อยๆเอามาผัดกะเพราแล้วเข้ากันมากครับผมต่อมาเป็นข้าวกะเพราเต้าหู้ทอดใช้เต้าหู้ไข่นะฮะเอาไปทอดก่อนอันนี้ผมว่าหลายคนชอบเลยแหละอาจจะเคยกินกันมาบ้างแล้วนะครับเต้าหู้ไข่เอาไปทอดให้เหลืองสวยแบบนี้เลยให้ผิวด้านนอกมันกรอบแล้วมันก็จะไม่เละนะครับเวลามาผัดทุกอย่างเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเปลี่ยนจากไก่คาราเกะเป็นเต้าหู้เท่านั้นเองวิธีการผัดเครื่องปรุงต่างๆเหมือนกันทุกอย่างมีพื้นฐานเป็นกระเพราหมูสับนะครับอันนี้ราคา 15 บาทครับเมนูนี้จะได้ texture นุ่มๆเด้งๆตัวเต้าหู้เนี่ยผิวด้านนอกมันจะเคลือบซอสกะเพราได้ดีอร่อยมากนะครับส่วนอีกหนึ่งเมนูคือกะเพราไข่เยี่ยวม้าครับอันนี้วัตถุดิบจีนนะครับไข่เยี่ยวม้าเนี่ยก็สันนิษฐานว่ามีต้นกำเนิดมาจากตอนใต้ของประเทศจีนเขาจะใช้ไข่ไก่หรือไข่เป็ดเนี่ยนะครับพอกด้วยใบชาปูนขาวเกลือป่นนะครับขี้เถ้าแกลบหมักทิ้งไว้ประมาณ4เดือนก็จะได้ไข่เยี่ยวม้าแล้วนะครับก็เอาไปทอดให้ความกรอบมันเคลือบอยู่ด้านนอกก่อนนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบกินกะเพราไข่เยี่ยวม้ามากๆนะครับนอกจากเอาไปทำยำแล้วเนี่ยมันเข้ากันกับผัดกะเพราที่สุดเลยนะฮะแล้วดูดิครับเขาผัดได้น่ากินมากๆเขาจะใช้ข้าวหอมด้วยนะครับข้าวกะเพราไข่เยี่ยวม้าหม้อนี้ราคา95 บาทอันนี้อร่อยเลยนะครับกะเพราเขาอร่อยอยู่แล้วล่ะรสชาติเขาเหมือนเดิมเลยไข่เยี่ยวม้าก็ต้องกินกับกะเพรากรอบแบบนี้นะครับไข่แดงข้างในจะเยิ้มๆหน่อยอันนี้อร่อยจริงครับผมแล้วก็เวลามาที่ร้านเขียงในอีกหนึ่งเมนูที่ชอบสั่งก็คือกะเพราดิบเถื่อนนะครับเป็นกะเพราเนื้อโคขุนผัดรสชาติจัดจ้านใส่พริกไทยอ่อนด้วยนะฮะอันนี้อร่อยเลยครับสายกะเพราเนื้อต้องโดนเมนูนี้นะครับราคา150 บาทแนะนำเลยนะครับกะเพราพันธุ์ใหม่ทั้ง3เมนูแล้วก็อีกหลากหลายเมนูที่ร้านเขียงทุกสาขาใกล้บ้านคุณนะครับร้านอาหารตามสั่งสตรีทฟู้ดที่คุณภาพไว้วางใจได้แน่นอนและอร่อยแน่นอนสำคัญที่สุดนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ